สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติภูเก้า ภูพานคำ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งดูร่มรื่นและเป็นธรรมชาติมากครับ บรรยากาศตั้งแต่แรกที่เห็นก็รู้สึกได้ถึงความสงบและร่มรื่นเลย เส้นทางเดินภายในอุทยานดูสวยงามมากครับ มีโขดหินน้อยใหญ่ และต้นไม้ที่ให้ร่มเงาตลอดทางทำให้การเดินเล่นเพลินตาและสบายมากๆครับ พอเดินไปถึงริมน้ำก็จะได้เจอกับวิวทะเลสาบเขื่อนอุบลรัตน์ที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา น้ำนิ่งสงบจนสะท้อนภาพท้องฟ้าและก้อนเมฆได้อย่างสวยงาม แถมยังมีต้นไม้ที่ขึ้นอยู่กลางน้ำทำให้ภาพดูมีเอกลักษณ์และงดงามยิ่งขึ้นไปอีกครับ สถานที่แห่งนี้มีศาลาและมุมต่างๆ ให้ได้นั่งพักผ่อน และดื่มด่ำกับบรรยากาศได้อย่างเต็มที่ รวมถึงมีร้านค้าเล็กๆ ให้ได้ซื้อของว่างหรือเครื่องดื่มอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีจุดที่เป็นบันไดที่สร้างขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ทำให้เราได้เดินชมวิวในมุมสูงที่แตกต่างออกไป ซึ่งเป็นมุมที่น่าสนใจและเหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยครับ โดยรวมแล้ว สถานที่แห่งนี้ดูเป็นแหล่งพักผ่อนชั้นยอดสำหรับคนรักธรรมชาติจริง ๆ ครับ ให้ความรู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เลยสำหรับพี่ท่านไหนที่เดินทางผ่านมา อย่าลืมแวะมาชมบรรยากาศและถ่ายภาพกันนะครับ